เพราะการมาของนาดากะหรือเปล่า มันถึงได้ถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่จะต้องตามหาราชันประจำรุ่น กับ EP นี้ใน EP พิกัดน้ำหนัก Atomweight โอเคครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมพบว่าผมนะครับปาล์มนะครับปาล์มมาแล้วนะครับกับ EP นี้นะครับ Atomweight นะครับ พูดกันอีกแล้วในซีรีส์น้ำหนักนะว่าจะจบแล้วนะว่าจะจบกับรุ่นเฟเธอร์เวทแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้ทำแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อมันมีการปรากฏตัวของพ่อหนุ่มคนนี้จากแดนซามูไรเนี่ยผมเลยต้องขอหยิบยกมาพูดซะหน่อยละกันเพราะเชื่อเหลือเกินครับว่ามันจะต้องมี story อะไรบางอย่างเชื่อมโยงอยู่แน่ๆในรุ่นนี้ในพิกัดนี้เพราะว่าการที่เขายอมมา เซ็นสัญญากับ ONE เนี่ย มันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย เป็นเรื่องเดียวกันที่เราคิดเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันหน่อยได้ไหมก่อนที่จะรับชมคลิปถ้ากดแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเควันนี้เรามาเปิดตัวกันนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานกับซีรีส์ น้ำหนักที่คิดว่าจะไม่ได้ทำแล้วนะครับวันนี้เรามาเจอกันในพิกัดน้ำหนัก Atomweight นั่นเอง Atomweight คือพิกัดน้ำหนักที่ต่ำที่สุดนะครับ ใน ONE นี่แหละใน ONE ทั้ง onelumpinee ทั้ง onechampionship นะครับ Atomweight คือรุ่นพิกัดน้ำหนักที่เล็กที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือว่า MMA หรือว่า คิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่า Atomweight คือเล็กที่สุดนะครับ มันสตาร์ทที่105จนถึง115ปอนด์นั่นแหละครับถ้าตีเป็นกิโลก็คือ น่าจะอยู่ที่ประมาณ47ครึ่งจนถึง52ต้นๆอะไรประมาณนี้ครับนี่คือกรอบน้ำหนักในรุ่นพิกัด Atomweight นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่มีเสน่ห์นะครับเพราะว่าด้วยความบางความเล็กของนักสู้เนี่ยมันแลกมาด้วยความเร็วความแรงความคมมันทำให้ นักมวยนักสู้ที่สู้กันในรุ่นเนี่ยพิกัดเนี่ย มันต่อยสนุกสู้กันสนุกจริงๆแล้วโดนแล้วร่วงได้เลยนะครับ body เพียวบางนะครับรวดเร็วต่อยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกอาวุธแบบ สลับออกแลกกันนี่แบบ อย่างกับหนังจีนนะครับผมเรียกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับจิ๋วแจ๋วนะครับผมนะอย่างที่ทราบกันนะครับทำไมถึงต้องทำ EP นี้เพราะว่ามันมีการปรากฏตัวของพ่อหนุ่มคนนี้แหละนะครับนาดากะโยชินารินะครับ หนุ่มซามูไรไร้พ่ายจากแดนอาทิตย์อุทัยนั่นเองครับเรียกได้ว่าฟอร์มการชก37ไฟต์ล่าสุดของเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้เก่งที่สุดในโลกในพิกัดนี้ที่115ปอนด์หรือในกรอบรุ่น Atomweight นี่แหละซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวเองก็เป็น นักชกคนหนึ่งที่อยู่ใน weight นี้แบบธรรมชาติเลยก็ว่าได้เก่งที่สุดนะครับถ้าเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ถ้างั้นแล้วในเมื่อเขามาเปิดตัวกับ ONE แล้วเนี่ยใน จักรวาล Atomweight ในศึก onechampionship หรือ onelumpinee เองเนี่ยมีนักชกนักสู้คนไหนบ้างที่น่าจับตามองและ คาดว่าจะมี ข้อเกี่ยวเนื่องกันกับพ่อหนุ่มนาดากะกับเรื่องราวที่จะมาพูดกันในวันนี้เราไปดูกันต่อเลยครับว่าพอจะมีใครบ้างจากภาพเนี่ยน่าจะเห็นเลยนะครับว่านักมวยที่ต่อยในกติกามวยไทยแล้วก็ต่อยอยู่ในรุ่นนี้พิกัดเนี้ยก็จะมีทางด้านทรงชัยน้อยยอดนำชัยรักเอราวัณนะครับหรือบรรลือโลกนะครับเพชรบ้านไร่ทับทิมทองนี่คือ นักมวยที่ผมหยิบยกมาให้เห็นเป็นภาพก่อนนะว่ามีใครบ้างนะเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักเกือบทุกคนเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็น FC ของหลายๆคนด้วยนะหรือแม้กระทั่ง นักสู้ที่เพิ่งมาต่อยในรายการเมื่อไม่นานมานี้นะครับอย่างทางด้านอาดัมก็ดีนะครับที่เป็นน้องชายแท้ของอาลีฟนะครับแล้วก็เพชร3ที่แบบเป็นน้องประจำบ้านเพชรอะไรอย่างนี้ก็เพิ่งมาต่อยกันในรุ่น Atomweight นั่นแหละซึ่งหลายๆคนที่ดูคู่นี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าอาดัมกับเพชร3นี่ต่อยได้มันจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็น1ใน2คนที่จะมีโอกาสได้ขึ้นมาเขย่าบัลลังก์ Atomweight หรือเปล่า Atomweight มันก็เลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สามารถดึงดูดนักชกนักสู้ที่เป็นดาวรุ่งนะครับที่กำลังเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆยังอยู่ในเวทน้ำหนักที่แบบตัวเล็กตัวบางเนี่ยอาจจะได้มาต่อยตรงนี้ก่อนหรือเปล่าเพื่อที่จะไต่ขึ้นไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่า Atomweight เนี่ยในอนาคตเนี่ยจะมีการชิงเข็มขัดด้วยหรือไม่อันนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันเพราะว่าถ้ามันมีอย่างนั้นขึ้นจริงๆเนี่ยผมบอกเลยครับว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นแม่เหล็กนะครับดึงดูดนักชกหน้าใหม่มากพอสมควรเลยนะครับและที่สำคัญเลยในรุ่นนี้ครั้งหนึ่งนะครับขุนศึกเล็กที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่เก่งมากๆนะครับณปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นยอดมวยแล้วนะแล้วก็เป็นถึงเจ้าของแชมป์ด้วยในรายการ RWS เนี่ยแหละ ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครั้งหนึ่งเขาก็เคยมาต่อยในศึกonelumpineeเช่นกันนะครับต่อยไป3ไฟต์ชนะรวดเลยนะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ครับต่อยด้วยฝีมือจริงๆต่อยดีจริงๆนะครับแต่ก็ นั่นแหละครับเนื่องด้วยรุ่นนี้พิกัดนี้เวลานั้นมันยังไม่มีความท้าทายมันยังไม่มีเข็มขัดให้ชิงเขาด้วยอายุที่ยังน้อยอยู่เขาก็ยังอยากไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับก็เลยไปต่ออยู่ในศึก RWS นั่นแหละอันนี้เบื้องลึกเบื้องหลังยังไงผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันแล้วก็ยังไม่หยิบยกตรงนั้นมาเอาเป็นว่ารู้กันตรงนี้กันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยขุนศึกเล็กเองก็ โหไปเอาดีทางนั้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นแชมป์118 ปอนด์ของรายการ RWS นะครับเป็นยอดมวยด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะโคจรกลับมาชกในศึกวันหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามันมีแรงดึงดูดมากพอมีความท้าทายมากพอเราอาจจะเห็นขุนศึกเล็กกลับมาโลดแล่นในรุ่น Atomweight แล้วถ้าอนาคตเนี่ย เป็นไปได้ไหมถ้าขุนศึกเล็กกับนาดากะจะได้โฉบเฉี่ยวมาเจอกันในรุ่นนี้ในพิกัดนี้ในศึกonelumpineeหรือในศึก onechampionship ก็ตามแต่มีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมผมมองว่าก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับถ้านาดากะยอม up ขึ้นมาต่อยกับ ขุนศึกเล็กนะครับ หรือจะเป็นทางขุนศึกเล็กทำน้ำหนักลงไปต่อยกับนาดากะที่115ปอนด์แต่จริงๆเนี่ยถ้าบอกว่าถ้านาดากะ up ขึ้นมา118เนี่ยมันจะทะลุ weight ละมันจะเป็น strawweight แล้วนะครับเพราะ strawweight มันจะสตาร์ทที่ 115ถึง125เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะต่อยจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็น way ที่ขุนศึกเล็กต้องปรับลดน้ำหนักตัวเองแหละลงมาต่อยที่115แต่ถามว่าขุนศึกเล็กณเวลาเนี้ยเขาต่อย118อยู่แล้วอ่ะเขาจะลงมาไหมเขาจะลงมาเพื่ออะไรถ้าลงมาเนี่ย แน่นอนว่าเสียเปรียบนาดากะแน่นอนในขณะเดียวกันนาดากะเองก็คงไม่ up ขึ้นไปที่118นะครับเพราะการเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการเพิ่ม load ให้กับร่างกายความเร็วของเขามันอาจจะ drop ลงไปด้วยก็ได้และอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งในการฝึกซ้อมร่างกายมากกว่าเดิม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปเพื่ออะไรแล้วก็จะ up จริงๆไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรได้ยากเพราะมันยังติดในเรื่องของน้ำหนักครับกับ2เลยถ้าจะเจอกันเร็วๆนี้ก็น่าจะยากอยู่ดีเพราะตอนนี้อยู่กันแบบต่างศึกต่างสายยกเว้นแต่ว่าในอนาคตมันจะมีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้ขุนศึกเล็กหวนกลับมาต่อยในศึกonelumpineeหรือonechampionshipนะครับอย่างเช่นมีเข็มขัดเกิดขึ้นในรุ่นนี้ในรุ่น atomweight เนี่ยแหละในกติกามวยไทยเนี่ยถ้ามันมีเข็มขัดเส้นเล็กเกิดขึ้นเราอาจจะเห็นนะครับว่ายอดมวยอย่างขุนศึกเล็กเนี่ยอาจจะมาหาความท้าทายใหม่ในศึกonelumpineeอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นะแต่ทีนี้นะครับ skip กลับมาหน่อยนะครับการปรากฏตัวของเจ้าหนุ่มนาดากะเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาปรากฏตัวจากการเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับอย่างที่ทราบกันครับก่อนที่เขาจะได้จรดปากกาเซ็นสัญญาในศึกonechampionshipเนี่ยซึ่งการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าคุณชาตรีเป็นคนที่ตามไปให้นาดากะเซ็นสัญญาถึงที่เลยนะถึงประเทศญี่ปุ่นเลยนะอะไรอย่างนี้นะ แต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญานะครับมันก็มีการชกเปิดตัวไปแล้วนะหนึ่งไฟต์ก็คือเป็นการปะทะกับทางด้านรักเอราวัณนั่นเองซึ่งเป็นไฟต์ที่ทางด้านนาดากะได้เอาชนะน็อกรักเอราวัณไปได้ในยกที่3นั่นเองนะครับหลังจากที่เผด็จศึกทางด้านรักเอราวัณเสร็จแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดแล้วว่าคิวต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นทรงชัยน้อยนั่นเองเพราะทรงชัยน้อยเนี่ยชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเองก็แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นนี้ในรายการนี้เลยก็ว่าได้แต่รายการก็ยังไม่ประกบให้เจอกันนะครับเพราะเนื่องด้วยว่าถ้าย้อนไปที่ EP One Podcast เนี่ยตอนที่ มีการสัมภาษณ์กับบอสชาตรีเนี่ย เขาให้เหตุผลหนึ่งครับว่าทำไมไฟต์เปิดตัวไฟต์แรกถึง ไม่ให้ทางด้านทรงชัยน้อยหรือนาดากะเนี่ยไม่ได้ปะทะกับทางด้านทรงชัยน้อยเพราะว่านาดากะเองนะครับได้พูดว่าเขายังไม่พร้อมนะครับเนื่องจากว่ามันมีการที่จะต้องปรับตัวในการปรับสไตล์ในการชกจากนวมใหญ่มาเป็นนวมเล็กเขายังไม่พร้อมเขาเลยปฏิเสธในการปะทะกับทรงชัยน้อยไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่กล้าเจอนะเขาแค่บอกว่ายังไม่พร้อมนั่นหมายความว่าอนาคตทั้งคู่ก็อาจจะได้เจอกันอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าปัจจุบันเนี้ย ถ้ายังไม่ได้สู้กับทรงชัยน้อยอ่ะมันจะมีใครบ้างในรุ่นนี้ในพิกัดนี้มันก็จะเหลือใครบ้างครับมันก็จะมีบันลือโลกนะครับเพชรบ้านไร่ทับทิมทองและก็ยอดนำชัยยอดนำชัยเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับด้วยอายุที่ยังน้อยและฟอร์มชกที่ค่อนข้างจะสดมากพอสมควรเลยนะครับผมแต่ทีนี้ ถ้ามองว่า 4 คนนี้เจอกับนาดากะได้หมดเลยไหมผมมองว่าก็คงจะยังไม่ใช่เพราะว่าทางด้านเพชรบ้านไร่กับทับทิมทองเองเนี่ยฟอร์มนะครับก็ยังมีสะดุดแพ้ให้กับทางด้านบันลือโลกเองแล้วก็ยอดนำชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเหลือแค่2 choice นั่นแหละไม่บันลือโลกก็ต้องเป็นยอดนำชัยนะครับทีนี้เราซูมไปดูเลยครับว่าถ้าเป็น2คนนี้สไตล์การชกเนี่ยถ้าดูที่เรื่องอายุมวยต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องยกเลยนะครับว่าบันลือโลกแม้ว่า match fight จะน้อยกว่าแต่ก็ยังมีความเก๋านะครับมีความกล้าในการต่อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยยอดนำชัยแม้ว่าฟอร์มจะสะดุดแพ้นะครับในไฟต์ล่าสุดที่เจอกับทางด้าน ทรงชัยน้อยเนี่ย ก็ยังเรียกได้ว่าภาพรวมมันคือของสดๆที่แรงพร้อมกระแทกอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเราซูมไปดูเนี่ยแต่ละไฟต์ที่แต่ละคนได้เจอมาโอเคนะครับบันลือโลก ต่อยมาแค่3ไฟต์ก็จริงแต่3ไฟต์เนี่ยจบเกมแบบไม่ครบยกทุกไฟต์นะครับเรียกได้ว่าใจในการปิดเกมสูงมากพอสมควรเลยในขณะเดียวกันยอดนำชัยเป็นนักชกคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งที่มีการชกที่สดมากฟอร์มสดมากนะครับแล้วก็รักษา สถานภาพตัวเองเนี่ยมาได้ดีแบบรัวๆแล้วนะครับถ้าเรียกได้ว่ามวยทำฟอร์มขึ้นแชมป์เนี่ยขึ้นชิงแชมป์เนี่ยโอ้โหถ้าไม่สะดุดแพ้ทางด้านทรงชัยน้อยนี่โอ้โหเป็นชื่อแรกๆเลยนะที่น่าจะไปชิงแชมป์นะครับแต่ทีนี้ก็สะดุดแพ้ทางด้านทรงชัยน้อยนั่นแหละมันเลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่รายการจับทางด้านบันลือโลกมาเจอกับนาดากะก่อนเลือกความเก๋าก่อนมองแค่มุมนี้จริงๆไหมผมว่าอาจจะยังไม่ใช่อาจจะมองไปถึงมิติที่ว่าบันลือโลกเองเนี่ยมีสไตล์การชกที่น่าจะต่อยกับนาดากะแล้วมันเมามันประมาณหนึ่งบวกกับด้วยกระแสตอนนี้บันลือโลกมาจริงๆครับมาจัดๆเลยนะครับ ด้วยกระแสด้วยฟอร์มการชกมันเลยกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเข้าหากันในชั่วขณะมันก็เลยเกิดเป็น fight card แผ่นนี้ก็คือนาดากะปะทะกับบันลือโลกในศึก onelumpinee 114นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกศึกใหญ่ศึกหนึ่งของรายการ onelumpinee เลยก็ว่าได้ที่จะต่อยกันในวันที่ 27 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับมองเหมือนจะนานนะครับถึงสิ้นเดือนเลยแต่จริงๆระยะเวลามันผ่านไปไวมากเลยครับเพราะฉะนั้นการที่จะเจอกันของทั้งคู่เนี้ยมันคงจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่น่าจับตามองมากพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็น ลักษณะวิธีการในการซ้อมหรือบทสัมภาษณ์ต่างๆนะผมมองเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดแล้วว่าไฟเนี่ยมันคงจะเป็นไฟที่นาดากะอาจจะมาปราบบันลือโลกหรือเปล่าแต่อยากให้คิดก่อนเลยครับว่ามวยยังไม่ต่อยครับอย่าเพิ่งตัดสินใจไปอะไรอย่างนั้นเพราะว่าถ้านาดากะเขาจะปราบบันลือโลกไปเลยในไฟเนี่ยมันจะง่ายไปหรือเปล่าที่เขาจะขึ้นมาเป็นคิงของรุ่น Atomweight นะครับผมมองว่ามันไวเกินไปมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราเพิ่ม detail ลงไปล่ะ นะครับถ้าเหตุการณ์ต่างๆนานาจริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยเบอร์หนึ่งของรุ่นเนี้ย ไม่ใช่นาดากะล่ะแต่ถ้าเป็นทรงชัยน้อยล่ะที่เป็น The Last Boss รออยู่ล่ะ ลองคิดดูนะครับว่า story จะเดินยังไง คิดเหมือนกันไหมครับว่าไฟเนี่ยมันอาจจะเป็นไฟเบิกทางของเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าและ คู่ต่อไปที่จะได้เจอกันเนี่ยมันจะเป็นอีก เส้นทางหนึ่งหรือเปล่าที่จะเป็นหนทางไปสู่การชิงแชมป์เส้นเล็กที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมในศึกonelumpineeคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาครับ นะครับผมเพื่อนพี่คิดเห็นไงว่ามันเป็นไปได้ไหมกับเหตุการณ์เหล่านี้ครับ เรามาไล่กันดีกว่าถ้าย้อนกลับมาหรือเรียงกันในปัจจุบันจริงโอเคครับนาดากะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงถ้าเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ในรุ่น115ปอนด์นะครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปถ้าบอกว่าอุ้ยนาดากะเนี่ยเบอร์หนึ่งจริงนะเขาเคยล้มทางด้าน ทรงชัยน้อยมาแล้วนะเมื่อย้อนกลับไปในปี 2023 หรือ 2 ปีที่แล้วเนี่ยในศึก BOM นะครับโอเควันนั้นนาดากะชนะจริงนะครับแต่มันก็มี insight เบื้องลึกว่า เหตุการณ์ที่ชนะในวันนั้นเนี่ยร่างกายของทางด้านทรงชัยน้อยไม่ได้ดีพร้อม 100% เนื่องจากมือหักมานะครับผมแล้วก็พักฟื้นแค่3เดือนเองแล้วก็ตอบรับรายการไปต่อยนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ย้อนหลังว่าเขาปฏิเสธ ไฟนี้ไม่ได้เพราะว่ายกเลิกกับทางรายการไม่ได้แล้วจริงก็เลยต้องจำใจที่ต้องไปต่อยกับนาดากะนั่นเองนั่นหมายความว่าไฟนั้นทรงชัยน้อยเองก็ร่างกายไม่พร้อมนะครับนาดากะเองก็ชนะทรงชัยน้อยไปด้วยสภาพนั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าอนาคตได้เวียนมาเจอจริงๆเนี่ยมันจะวัดผลกันได้จริงหรือเปล่าว่าชั่วโมงนี้นาทีเนี้ยใครกันแน่ที่เป็นของจริงในรุ่นนี้ในพิกัดนี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าปัจจุบันเนี่ยโอเคเมื่อก่อนนาดากะต่อยในนวมใหญ่เก่งจริง ในรุ่นนี้ในพิกัดนี้แบบปอนด์ต่อปอนด์นะแต่ตอนนี้มาอยู่ในศึกonelumpineeแล้วเนี่ย หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับโอเคในศึก BOM เนี่ยต่อย3ยกเหมือนกันก็จริงนะครับแต่onelumpineeมันยังมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือนี่คือนวมเล็กนะครับนวมเล็กมันมีแรงปะทะที่มันแตกต่างไปจากนวมใหญ่และที่สำคัญ มันมีแรงระเบิดเกิดขึ้นอย่างนี้หนักมากพอสมควรการที่โดนนวมเล็กกับนวมใหญ่นะครับ การรับแรงปะทะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับลองไปหาคลิปสัมภาษณ์ของทางด้านคุณเปรมดูก็ได้ตรงนั้นจะตอบบทสรุปทุกอย่างของการเลือกนวมนะครับผม และที่สำคัญเลยปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนก็ยังคงมองอยู่ว่าถ้ามองในมุมของonelumpineeในศึกตรงเนี้ยในศึกของบ้านเราเนี่ยยังไงซะชั่วโมงนี้ทรงชัยน้อยก็เหมาะสมที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้ในรายการนี้มากกว่านาดากะนะครับผมแม้ว่า คนหลายๆคนจะมองว่าโอ้ยจะมาเทียบไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นแต่อยากให้มองในเรื่องของความเป็นจริงครับว่านี่คือในรายการonelumpineeที่ทรงชัยน้อยเองก็มีประสบการณ์มากกว่านาดากะในเรื่องของการใช้นวมเล็กในเรื่องของการรู้ว่าน้ำหนักอะไรยังไงความเจ็บปวดนู่นนี่นั่นเป็นไงชั่วโมงการซ้อมเป็นยังไงต้องยกจริงๆครับว่าชั่วโมงนี้เบอร์หนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือทรงชัยน้อยไม่ใช่นาดากะสำหรับรุ่นนี้และรายการนี้นะครับเทียบกันได้จากไฟท์ทั้งหมดที่เขาต่อยมาเนี่ยโหชนะรัวเป็นหางรถไฟเลยเรียกได้ว่ายังแพ้ไม่เป็นเลยนะครับสำหรับทางด้านทรงชัยน้อยในศึกonelumpineeเนี่ย แต่ละไฟท์นะครับต่อยให้เห็นเลยว่าเก๋าจริงๆเก่งจริงๆชั้นเชิงเหลือร้ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามาไล่ story กันจริงๆมันพอจะเรียบเรียงเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในรุ่นนี้ใน Atomweight ที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรืออาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้ว ผมขออนุญาตเปิด story เลยกัน ก่อนอื่นที่จะเข้าถึงเรื่องของ story ต้องขอบอกเลยครับว่านี่เป็นเพียงมโนภาพนะครับ อยากให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะเรื่องราวต่างๆนานานี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะพยายาม พูดให้เห็นภาพแล้วก็ อยู่กับความเป็นจริงให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ผมมองว่านะครับ เหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ย คู่ของนาดากะกับบัลลือโลกเนี่ยถ้าไม่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นนาดากะชนะก็จะมีโอกาสได้เจอกับทรงชัยน้อยแน่ๆนะครับ หรือจะเป็นทางด้านบันลือโลกชนะบันลือโลกเองก็ต้องมีการได้ขึ้นไปต่อยกับทางด้านทรงชัยน้อยแน่ๆเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับ จะต้องเดินทางใน story นี้เพื่อจะไปสู่การชิงแชมป์ถ้ามันมีการชิงแชมป์เกิดขึ้นจริง แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามองว่าทรงชัยน้อยเป็น the last boss ในรุ่น Atomweight เลยไหมณเวลานี้ผมบอกเลยครับณปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นได้อยู่ ถ้ามองที่เรื่องฟอร์มการชกเป็นหลัก แต่ถ้ามันขยายสเกลออกไปในมุมมองของการชิงแชมป์แล้วก็ทรงชัยน้อยยังไม่ใช่ the last boss นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการชิงแชมป์เกิดขึ้น ถ้าวัดผลแค่เรื่อง ชั้นเชิงแค่เรื่องผลการชกโอเค มองอย่างนั้นได้ แต่ถ้ามองในภาพความเป็นจริง ถ้ามันจะมีการชิงแชมป์ยังไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามองในมุมใหญ่ แล้วมันจะมีการชิงแชมป์เกิดขึ้น ผมมองอย่างนี้มองได้ไหมก็คือ ตอนนี้เดือนนี้เปิดตัวด้วยคู่ของทางด้านนาดากะกับบัลลือโลกก่อนนะครับ เพื่อที่หาผู้ชนะ เพื่อที่จะไปรอชิงแชมป์ต่อไปนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปชิงแชมป์เนี่ยมันก็ต้องมีคู่หนึ่งก็ต้อง ถ้าอยากให้มีทรงชัยน้อยอยู่ในสมการเนี้ยแน่นอนว่าหลังจากนี้อีกเดือนถึง2เดือน มันจะต้องมีรายการเกิดขึ้น อาจจะเป็นทรงชัยน้อยเจอใครก็ได้นะครับ ผมมองว่าถ้าจะเจอมันก็คงจะมีไม่พ้น2คนนี้ก็คือทางด้านยอดนำชัย หรือไม่ก็ต้องเป็นรักเอราวัณนะครับ เป็นการ rematch นี่แหละนะครับสำหรับการเจอกับทรงชัยน้อยเพื่อให้โอกาสนะครับ ก่อนที่จะหาตัวแทนจริงๆเนี่ยขึ้นไปเป็นคู่ชิงแชมป์ในวันนั้นนะครับ แต่ผมมองแล้วว่าถ้าเป็นรักเอราวัณเนี่ย น่าจะยัง มันอาจจะหวยไปออกที่ทางด้านยอดนำชัยมากกว่าจากฟอร์มการชกหลายๆฟอร์มที่ผ่านๆมาแล้วก็ ผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นการ rematch ที่หลายๆคนอยากดูมากกว่าสำหรับทรงชัยน้อยกับยอดนำชัยนะครับ ถ้าหวยมันออกคู่นี้จริงๆนะครับโอ้ผมบอกเลยมันมากสะเดามากแน่นอนและเชื่อเหลือเกินว่ายอดนำชัยถ้าได้ rematch คงรู้แล้วแหละว่าครั้งที่แล้วผิดพลาดอะไรยังไงแล้วการที่ได้เจอกับทรงชัยน้อยในครั้งถัดไปเนี่ยเขาคงจะเตรียมอะไรที่แปลกตาไปอย่างแน่นอนนะครับถ้าหวยมันออกอย่างนี้นั่นหมายความว่าหนึ่งในผู้ชนะของทั้งคู่เนี้ยจะมีสิทธิ์ในการขึ้นไปชิงแชมป์กันก่อนสิ้นปีหรือไม่นะครับเพื่อเป็นการฉลองแชมป์มวยไทยนะครับในรุ่น Atomweight แบบข้ามปีเพื่อเป็นการร่าง story ในปีถัดไปเพื่อจะหาผู้ท้าชิงคนใหม่ เพื่อเป็นการเปิดศักราชหน้าใหม่ในรุ่นนี้ในพิกัดนี้มันเป็นไปได้ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆ อันนี้เป็นแค่มโนภาพนะครับในรุ่นพิกัด Atomweight โหแค่คิดก็มันแล้วนะครับในเรื่องราว story ต่างๆนานาเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนพี่ๆคิดเห็นยังไงครับคิดว่าใครกันแน่คือ The Last Boss ในรุ่น Atomweight นะครับและคิดว่าใครกันแน่ถ้าสมมติว่ามันมีการชิงแชมป์เกิดขึ้นพี่ๆเพื่อนๆอยากให้ใครเป็นแชมป์ในรุ่นนี้ในพิกัดนี้ลองคอมเมนต์กันมาเลยนะครับสำหรับผมผมมองว่า The Last Boss เนี่ยตรงเนี้ยยังไม่การันตียังไม่ฟันธงดีกว่าว่าจะเป็นใครอยากดูจริงๆมากกว่าว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมในรุ่นนี้นะครับสำหรับเข็มขัดเส้นเล็กที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือถ้ามีอยู่จริงเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดยอดมวยจากต่างศึกต่างสายมาให้เราได้เห็นได้ไหมในศึกonelumpineeในอนาคตโอ้โหแค่คิดก็เดือดแล้วแค่คิดก็มันแล้วนะครับกับ EP นี้ในตอน Atomweight นั่นเองครับเพื่อนพี่ๆคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องราวที่ผมเอามาปะติดปะต่อให้ได้เห็นกันนะครับอาจจะได้รับอะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยเนาะหรืออาจจะแบบ อารมณ์เหมือนฟังคนเมากาวไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับอันว่า EP นี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะครับก่อนที่จะจากกันไปขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจกันเสมอมานะไม่ว่าจะเป็นการร่วมคอมเมนต์ร่วมกันเสนอความคิดเห็นนู่นนี่นั่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือ ใครก็ตามแต่ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยโอ้โหขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ใครที่หลงมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับอย่าลืมนะครับ ฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปหรือว่า คอนเทนต์ใหม่ๆครับสำหรับช่องนี้นะแล้วก็ EP นี้ตอนนี้สำหรับได้เวลาตามหาราชันประจำรุ่นนะครับ Atomweight เนี่ยก็คงต้องจบลงประมาณนี้ก่อนส่วนซีรีส์นี้นะครับเกี่ยวกับรุ่นพิกัดน้ำหนักเอาเป็นว่าผมไปเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับมันก็จะเหลือเรื่องมันจะเหลือรุ่นอะไรมั่งเหลือ lightweight ใช่ไหมแล้วก็เหลือ เฮฟวีเวทอันเนี้ยขอตึงไว้ก่อนนะครับขอตึงไว้ก่อนจริงๆยังไม่ทำตอนนี้นะครับขอค้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับขอจบประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก2รุ่นที่เหลือนะอันว่าวันนี้ปาล์มลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าในตอนหน้าซีรีส์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณจริงครับพี่ไว้เจอกันนะฮะ